สวัสดีครับ เมื่อวันเป็นวันแม่แห่งชาติใช่ไหมครับ เรารักคุณแม่มาก เพราะว่าคุณแม่เสียสละเพื่อลูกเสมอ ทั้งๆที่ลูกไม่รู้บุญคุณของพระคุณแม่ก็ตาม คุณแม่ก็ไม่คิดมาก ก็ยังรักลูกโดยสละชีวิต ซึ่งความรักของคุณแม่ก็คล้ายๆกับพระเยซูที่ได้ทรงถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเรา ผู้ที่ขอบคุณคุณแม่ต้องขอบคุณพระเยซูให้ได้ เพราะว่าพระคุณของพระเยซูที่ได้ทรงถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเรานั้นเหนือจินตนาการ เหนือกว่าความรักและความเสียสละคุณแม่หลายร้อยเท่าทีเดียว แต่ในไทยผู้ที่ยังไม่ยอมและไม่รู้พระคุณของพระเยซูก็เป็นจำนวนมาก ผมจึงรู้สึกอกหัก หวังว่าคุณแม่ทั้งหลายของเราเปิดใจเชื่อพระเยซูแล้วก็กลายเป็นนางอธิษฐาน เพราะว่าคุณแม่ทั้งหลายของเราต้องเข้าแผ่นดินของพระเจ้าด้วยกันโดยเชื่อพระเยซูให้ได้ อาเมน หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ พระเจ้าทรงอวยพรคุณแม่ทุกท่านในประเทศไทย หัวข้อพระวจนะของวันนี้คือจงกลับใจใหม่ ไม่เช่นนั้นจะพินาศ ข้อจดจำนั้นลูกาบทที่สิบสามข้อที่สี่ ห้า สิบแปดคนนั้นที่ถูกหอรบสิโลอัมพังทับตาย ท่านคิดว่าพวกเขาทำผิดมากกว่าคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มทั้งหมดหรือ เราบอกพวกท่านว่าไม่ใช่ แต่ถ้าท่านทุกคนไม่กลับใจใหม่ ก็จะต้องพินาศเช่นกัน เมื่อคนอื่นเห็นเราบอกว่าอ๋อคุณเก่งมาก พูดภาษาไทยเก่งนะ นิสัยดี หุ่นดี คนเหมือนไฮโซนะครับ เสียงมันหวานมากนะครับ ทำให้เรารู้สึกดีใจ มีความสุข หากนี่เป็นข้อเท็จจริง เราก็ไม่มีเหตุผลที่ไม่ชมเชยอย่างนั้นนะครับ ยังมีหนังสือชื่อการชมเชยทำให้แม้แต่วาฬก็เต้นรำได้ด้วย Praise makes even whales dance แต่ผู้ที่ไม่รู้จักเราบังเอิญเขาบอกเราว่าจงกลับใจเสียใหม่ ใครจะยอมรับและกลับใจตามคำพูดของเขา เพราะว่าคำพูดที่ว่าจงกลับใจใหม่นั้นหมายถึงว่าผู้ที่พูดสะอาดและชอบธรรมกว่าเรา แต่ผู้ฟังนั้นเป็นคนทำผิดบาปเราจึงไม่ชอบฟังคำเช่นนี้นะเดี๋ยว ผู้ฟังโมโหและทะเลาะกับผู้ที่พูดอย่างนั้น คือจงกลับใจเสียใหม่ เพราะฉะนั้นเราไม่อยากพูดอย่างนี้ หากพูดก็อยากจะชมเชยแทน เพื่อจะไม่โดนด่าหรือทะเลาะกัน แต่พระวจนะของวันนี้พระเยซูได้ทรงเน้นการกลับใจหลังจากได้ฟังข่าวสดที่เกิดขึ้นในสังคมอิสราเอล คือปิลาตเจ้าเมืองชาวโรมฆ่าชาวกาลิลีที่กำลังถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ทำให้เลือดของชาวกาลิลีกับเลือดของสัตว์ที่ถวายบูชาแด่พระเจ้าก็ปะปนกันแล้วนะ เหตุการณ์อย่างนี้ทำให้ชาวยิวรู้สึกโมโหมาก พวกเขาหาช่องทางที่จะแก้แค้นเจ้าเมืองปิลาตเท่าที่จะทำได้ พระเยซูทรงเป็นชาวยิวเช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อพระองค์ฟังเขาอย่างนี้ต้องกล่าวโทษและแช่งสาปปิลาตเหมือนชาวยิว แต่พระเยซูไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง พระเยซูตรัสดังนี้ ท่านทั้งหลายคิดว่าชาวกาลิลีเหล่านั้นเป็นคนบาปยิ่งกว่าชาวกาลิลีอื่นๆทั้งหมด เพราะพวกเขาต้องทนทุกข์อย่างนั้นเหรอ เราบอกพวกท่านว่าไม่ใช่ แต่ท่านเองถ้าไม่กลับใจใหม่ก็จะต้องพินาศเหมือนกัน พระเยซูไม่พูดถึงความชั่วร้ายของปิลาต แต่ตรัสว่าไม่ใช่ชาวกาลิลีที่ถูกฆ่าตายเป็นคนบาปหนากว่าพวกเขาที่ยังมีชีวิตอยู่ ใครก็ตามหากไม่กลับใจเสียใหม่ คนเหล่านั้นหลีกเลี่ยงการพิพากษาจากพระเจ้าไม่ได้ ต่อไปเราฟังข้อจดจำของวันนี้อีกครั้งหนึ่ง สิบแปดคนนั้นที่ถูกหอรบสิโลอัมพังทับตาย ท่านคิดว่าพวกเขาทำผิดมากกว่าคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มทั้งหมดเหรอ เราบอกพวกท่านว่าไม่ใช่ แต่ถ้าท่านทุกคนไม่กลับใจใหม่ก็จะต้องพินาศเช่นกัน ในเคสที่สิบแปดคนที่ถูกหอรบสิโลอัมพังทับตาย หากเป็นชาวไทยฟังเขาอย่างนั้นก็เออรู้สึกสงสารเขา แล้วก็คิดว่าโชคร้ายมาก ผู้ที่ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุอย่างนั้นก็ถือว่าโชคดี แต่พระเยซูไม่ได้อธิบายอย่างนั้นนะครับ ในครั้งนี้พระเยซูตรัสเช่นเดียวกัน คือถ้าท่านทุกคนไม่กลับใจใหม่ก็จะต้องพินาศเช่นกัน พระเยซูไม่ยุ่งเกี่ยวกับปัญหาการเมือง พระเยซูไม่ใช่ผู้ปฏิวัติสังคม พระเยซูไม่ได้แสดงจุดยืนเพื่อเอกราชของอิสราเอล นอกจากนี้พระเยซูไม่ได้นับถือความโชคชะตาด้วย พระเยซูชวนประชาชนทุกคนรวมถึงผู้ที่กำลังฟังคลิปวิดีโอนี้ในยุคนี้ต้องทำอะไรให้ได้ ถูกต้องนะครับ ต้องกลับใจเสียใหม่ให้ได้ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า ถ้าหากมิได้กลับใจต้องถูกพิพากษา เพราะว่ามนุษย์เราทุกคนเป็นคนบาป มีทางเดียวที่จะได้ความรอดสำหรับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้นะครับ นั่นคือการกลับใจเสียใหม่ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป มีทางเดียวที่จะได้ความรอดสำหรับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้นั้นคือการกลับใจเสียใหม่ ดังนั้นตั้งแต่พระเยซูเริ่มปฏิบัติภารกิจพระเมสสิยา พระเยซูประกาศว่าจงกลับใจใหม่ เชื่อข่าวประเสริฐเถิด เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้ามาใกล้แล้ว จากที่นี่เราได้ทราบอย่างชัดเจนว่าพระเยซูได้ทรงเสด็จมาสู่โลกนี้เพื่ออะไร นั่นคือไม่ใช่การสร้างประเทศที่เอกราชจากโรมหรือให้ประเทศอิสราเอลรุ่งเจริญ พระเยซูไม่ได้ต่อสู้เพื่อระบบประชาธิปไตยด้วย พระเยซูได้ทรงเสด็จมาเพื่อให้คนบาปสามารถเข้าแผ่นดินของพระเจ้า และเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เราสามารถลิ้มรสชาติแผ่นดินสวรรค์โดยถูกพระเจ้าทรงปกครอง ไม่ใช่เป็นทาสของความบาปหรือลุ่มหลงของมารซาตาน เพราะฉะนั้นฝ่ายมนุษย์เพื่อที่จะได้เข้าแผ่นดินสวรรค์ สิ่งที่ต้องกระทำให้ได้นั้นคือการกลับใจเสียใหม่ มิฉะนั้นไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงการพิพากษาจากพระเจ้าได้ เพราะฉะนั้นเมื่อผมบอกว่าเชิญกลับใจใหม่ เชิญเชื่อพระเยซูเป็นคำประเสริฐสำหรับชีวิตของเราทั้งหลาย ไม่ใช่เป็นคำพูดที่ทำให้ฟังแล้วก็โมโห หรือไม่สบายใจอย่างเด็ดขาดนะครับ ผมเองอยากจะพูดดีๆนะครับ อยากเป็นผู้ปากหวานทำให้ผู้ฟังรู้สึกดีใจ แต่สำหรับคนบาปคำพูดที่เชิญให้กลับใจเป็นเหมือนน้ำทำนงชีวิตสำหรับผู้ที่กระหายน้ำเป็นคำที่ช่วยชีวิตจากความพินาศ ดังนั้นเมื่อเราฟังแล้วก็เรากระทำตาม คือกลับใจเสียใหม่แล้วรู้สึกยังไง ถูกต้องนะครับ หากเรากลับใจแล้วก็วันเวลาที่สดชื่นเข้ามา ชีวิตของเราเต็มเปี่ยมพระคุณและปิติยินดีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่รักเชิญยอมรับตนเองเป็นคนบาป แล้วก็กลับใจโดยร้องไห้ แล้วก็ตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตใหม่โดยติดตามพระเยซู นี่เป็นคำประเสริฐสำหรับชีวิตของท่านทั้งหลาย พระเจ้าทรงอวยพร ผู้ที่สนใจการเรียนพระคัมภีร์หรืออยากจะเข้าร่วมนมัสการกับเรา ก็ติดต่อได้นะครับ
ลังก์และการครอบครองฤทธาและบรรดาศักดิ์พระนามเหนือกว่าสิ่งใดๆทูตสวรรค์สรรเสริญบริสุทธิ์สรรพสิ่งสรรเสริญบริสุทธิ์เราจะยกพระนามบริสุทธิ์บริสุทธิ์นิรันดร์